ซึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ในการสำรวจที่ตลาดสดศิริวัฒนานะคะซึ่งมีการปรับขึ้นทุกสัปดาห์สำหรับราคาเนื้อหมูค่ะซึ่งราคาหน้าฟาร์มแพงที่สุดในรอบ 20 ปีกิโลกรัมละ 250 บาทเลยนะคะขณะที่ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่บางแห่งก็ต้องปรับราคาขึ้นอีกหัวละ 10-20 บาทค่ะ ไปดูราคาเนื้อหมูที่ยังคงปรับขึ้นแทบจะวันเว้นวันจากการสำรวจเขียงหมูในตลาดสดศิริวัฒนาตัวเมืองเชียงใหม่นะคะราคาเนื้อหมูก็ยังปรับราคาสูงขึ้นลูกค้าก็บ่นไปตามๆกันเลยละค่ะแต่ก็ยังคงมีลูกค้าที่มาจับจ่ายอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำประชาชนทั่วไปร้านอาหารนักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นที่พักอาศัยตามหอพักนะคะก็จะมาซื้อพวกหมูสไลด์ที่เป็นแพ็คซึ่งมีประมาณ 350 กรัมในราคา 100 บาทก็จะนำไปทำหมูกระทะชาบูซึ่งก็จะขายดีมากหากเป็นลูกค้าประจำทางร้านก็จะแถมน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ไปสอบถามนางศรีวิไลท่าชอบอายุ 40 ปี เป็นแม่ค้าเขียงหมูในร้านนครหมูสดในตลาดสิริวัฒนาได้บอกนะครับว่าตั้งแต่ขายหมูมาปีนี้เนื้อหมูราคาแพงที่สุดในรอบ 20 ปีครับซึ่งมีการปรับราคาสูงขึ้นตั้งแต่ก่อนสิ้นปีมาอย่างต่อเนื่องบางครั้งรายวันหรือรายสัปดาห์หรือวันเว้นวันจนวันนี้นะครับราคาหมูเนื้อแดงจากเดิมราคากิโลกรัมละ 190 บาทปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 240 บาทหมู3ชั้นและหมูเนื้อหมูสันคอจากกิโลกรัมละ 190 บาทปรับราคาขึ้นเป็น 250 บาทหมูสับกิโลกรัมละ 200 บาทซี่โครง 220 บาทส่วนหมูหน้าฟาร์มนะครับขายกิโลกรัมละ 140 บาทครับและมีแนวโน้มที่จะมีการปรับขึ้นอีกนะครับแต่ว่ายอดขายไม่ตกยังขายได้วันละ 2 ตัวเหมือนเดิมครับและยังสั่งเป็นรายย่อยมาขายเพิ่มอีกและราคาเนื้อหมูนะครับเชื่อว่าจะยังปรับราคาขึ้นไปอีกนะครับส่วนสาเหตุยังไม่แน่ชัดนะครับแต่พูดกันไปแล้วครับว่าอาจจะเลี้ยงไม่ทัน
ค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามจากราคาพอเนื้อหมูสูงขึ้นพวกร้านหมูกระทะในตัวเมืองเชียงใหม่หลายแห่งก็ปรับราคาพวกหมูกระทะบุฟเฟ่ค่ะจากหัวละ 129 บาทเป็น 139 บาทบางแห่งหัวละ 170 บาทก็เป็น 190 บาทค่ะ